อุ้ย รู้จักกันไหมเอ่ย ลูกกลมๆแบบนี้นะ มีหนามด้วย นะ ใบมีหนาม อันนี้เขาเรียกว่ามะอึกนะ สวัสดีครับเช้าๆก็ มาจิบกาแฟวันนี้เช้าวันศุกร์เป็นวันหยุดนะวันพืชมงคล เราก็ได้หยุดพักผ่อนกัน นะช่วงนี้ก็หยุดยาวฮะหยุดยาวอีกแล้ว4 วัน นะเช้านี้มาจิบกาแฟอยู่ในสวนหลังแฟลต6เนี่ย พามาดู ไม้ที่ หลายคนอาจจะไม่รู้จักหลายคนอาจจะเคยได้กินแต่ ไม่รู้จักต้นนะ เดี๋ยวไปดูกัน เนี่ยมองเผินๆเราก็นึกว่า ต้น มะเขือพวงนะ แต่ใบเขาจะใหญ่กว่านะ จุดสังเกตของเขาก็คือ ใบเนี่ยเห็นไหมฮะมีหนามนะตรงเส้น ลายใบอะลายกระดูกใบนะ มีหนาม นี่แหละ ดอกจะออกสีขาวและใหญ่ด้วย ลูกออกกลมๆนะมีขน นะ ดูฮะ ลูกใหญ่ประมาณสัก เท่ากับ ใหญ่กว่าหัวแม่มือนิดหนึ่ง เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสัก เซนถึงเซนครึ่งประมาณนั้นนะ เนี่ยดกฮะ ลูกจะออกตามข้อใบ เหมือนกับ มะเขือพวงนั่นแหละนะ ลูกดิบ จะออกมีรสคืนๆนะ พอลูกสุกจะสีเหลืองๆแบบนี้แล้วก็จะมี รสออกเปรี้ยวๆนะ หอมๆเนี่ยใส่ส้มตำเนี่ยถือว่าเด็ดเลยนะใส่น้ำพริกกะปิอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะ เนี่ย ที่เด็ดคือใส่ส้มตำนี่แหละ นี่แหละบางทีมันหายากเวลา คนอยากได้ส้มตำ ใส่มะอึกเนี่ย มันหายากจริงๆนะอันนี้ น้าเล็กก็พามารู้จักกันนะก็เป็นไม้ถิ่นของ ไทยเรานี่แหละนะไม้ถิ่นไทยลาวพม่าแถวนี้ อยู่ในแถบเอเชียตะวันออกเนี่ย มีเยอะ ที่นี่ก็มีปลูกสะสมไว้นะ กินกับส้มตำเนี่ยถือว่าเด็ดเลยนะวันนี้ก็พามารู้จักกัน สำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ